กสุขภาพการดูแลสุขภาพใช่ไม่ใช่นะคะเพราะนั้นเนี่ยค่ะพอกระแสรักสุขภาพเข้ามามันส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเป็นที่ต้องการของสังคมนะคะ ค่ะ กระแสของการต่อต้านสารเคมียิ่งใช่เลยนะคะยิ่งใช่เลยค่ะเพราะอะไร จากเดิมที่บอกว่า เมื่อก่อนคนที่รักสุขภาพเขาก็ คิดว่า กิน วิตามินบ้างเขาอะไรที่มันเป็น วิทยาศาสตร์อะนะคะเขาชอบอะไรที่มันบอกว่าเป็นสมุนไพรเขาบอกว่าโบราณใช่ไหมคะแต่ว่าพอถึงตอนนี้นะคะ คำว่า รักสุขภาพก็หันมาดูแลตัวเองแทนที่จะไปดูแลด้วยยาด้วยสารเคมีมาดูแลด้วยสมุนไพรดีกว่านะคะ สารเคมีทางการเกษตรอย่างที่บอกนะคะเมื่อ สมัยก่อนนะคะเมื่อประมาณ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโอ้โหคนชอบกันมากนะคะเกษตรกรเนี่ยชอบใช้สารเคมีเพราะมันเห็นผลไวทันใจนะคะมีเพลี้ยมีหนอนมีแมลงโอ้โหมันตายทันตานะคะมี พืชไม่งามโหฉีดไปนี่มันเขียวทันใจนะคะแต่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มนะคะเริ่มจะได้รับรู้ว่าไอ้ที่เร็วไอ้ที่ไวเนี่ยค่ะมันมีคุณแต่มันก็มีโทษมหันต์มันมีสารตกค้างมันมีสารพิษที่ก่อผลเมื่อก่อนนี้นะคะเมื่อก่อนนี้เกษตรกรบางท่านยังบอกว่า ไม่เป็นไรยังไงก็คือขายให้ได้ราคาดีๆ ผ่านออกไปแล้วไม่ได้คือไม่สนใจผู้บริโภคนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาได้รับรู้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคเท่านั้นตัวเขาเองก็ได้รับสารพิษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนหันมาต่อต้านสารเคมีกันมากขึ้นมันมีผลต่ออะไรผลิตภัณฑ์การเกษตรของเราโสมแดงชีวภาพไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษมันสามารถพูดคุยได้อย่างเต็มปากเต็มคำเราสามารถที่จะทำการตลาดด้วยคำว่าชีวภาพด้วยคำว่าปลอดสารพิษได้เลยจริงไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นกระแสของการต่อต้านสารเคมีมันก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของเราทั้ง สมุนไพรทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราแล้วก็ทั้งผลิตภัณฑ์การเกษตรโสมแดงของเราด้วยจริงไม่จริงนะคะ นะคะแล้วเรื่องของ <coughs> งานนะคะ คนที่รักอิสระ คนที่อยากเป็นนายตัวเอง ธุรกิจพอลิน่าของเราเข้าข่ายไหมคะ เป็นธุรกิจของตัวเอง ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของใคร ใช่ไหมคะ เป็นอิสระสามารถที่จะกำหนดการทำงานของตัวเอง สามารถที่จะกำหนดเวลาของตัวเองนะคะ จะเที่ยงทำอย่างท่าน KD คุณารัตน์ก็ได้นะคะ สามารถที่จะกำหนดรายได้ของตัวเอง อยากจะได้แบบไหนนะคะ อยากจะได้เท่าไหร่ตั้งเป้าหมายแล้วทำตามเป้าหมายของเราไปได้เลยนะคะ อย่างที่โครงการของเราปลอดภัยโควิดพิชิตมันนี่นะคะ เรามีการวางเป้าหมาย ไม่ได้กำหนดว่าท่านจะต้องทำเท่าไหร่ ท่านสามารถที่กำหนดตัวเองว่าอยากจะลงทะเบียนที่กี่รอบ กำหนดเป้าหมายตัวเองแล้วทำตามเป้าหมายของตัวเองดีไหมคะ นั่นคือความเป็นอิสระที่สามารถกำหนดตัวเองได้ในทุกรูปแบบนะคะ เครือข่ายนะคะ เราเป็นเครือข่ายอยู่แล้วนะคะ แผนธุรกิจของพอลิน่าเป็นแผนของการสร้างธุรกิจสร้างเครือข่าย สร้างทั้งเครือข่ายการ ผู้ทำธุรกิจนะคะ เพื่อนร่วมธุรกิจแล้วก็เครือข่ายผู้บริโภค นั้นตรงนี้ค่ะ พวกเรา ทำ กันมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วเราก็ยังสร้างเครือข่ายของเราต่อไป เพียงแต่ว่า เมื่อเรามีเครือข่ายของเราแล้ว ให้เรารักษาแล้วก็ขยายถักทอเครือข่ายของเรานะคะ ให้เติบโตก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเครือข่ายของเรากว้างขวางมั่นคงมากเท่าไหร่ รายได้ของเราก็สูงมากเท่านั้นนะคะ และธุรกิจพอลิน่าของเรานะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับธุรกิจแฟรนไชส์มันก็ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าแฟรนไชส์ของพอลิน่ามันซื้อแฟรนไชส์ถูกมากๆอ่ะ ตอนนี้ 1,980 บาทอ่ะ สามารถที่จะเริ่มได้สาขาแฟรนไชส์แล้วนะคะ <coughs> แล้ว ได้สาขาได้ธุรกิจนะคะ ได้วิธีการไหม นะคะ เรามี upline เรามีแผนการตลาด อันนั้นก็คือเป็นแผนหลักนะคะ เป็นวิธีการหลักตามแผนการตลาดแล้ว แล้วเราก็ยังมีกลุ่มมีทีมที่เสริมเติมอีกนะคะ นั่นคือเราก็มีวิธีการมีระบบรองรับสนับสนุนนะคะ ทำให้ธุรกิจของเราสามารถเติบโตก้าวหน้าได้นะคะ และโดยเฉพาะนะคะ กระแสของธุรกิจออนไลน์ มันใช่ไหมล่ะคะ กับทีมงาน Paulina Smart Business ของเรานะคะ ซึ่งเรา วางรากฐานแล้วเราก็ พัฒนา ทีมงานพัฒนาองค์กรของเราพัฒนาเครือข่ายของเรานะคะให้ รู้จักกับธุรกิจออนไลน์ให้รู้จักกับสื่อให้รู้จักกับเครื่องมือออนไลน์แล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพัฒนาวิธีการทางออนไลน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ใช้ธุรกิจออนไลน์นี้ขยายเครือข่ายของเราออกไปมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเครือข่ายผู้บริโภคทั้งเครือข่ายลูกค้าทั้งเครือข่าย สมาชิกนะคะแล้วเราก็ใช้เครือข่ายสมาชิกของเราค่ะมาสร้างธุรกิจออนไลน์ให้ขยายให้เติบโตออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านว่า ธุรกิจของเรามันอยู่ในทุกเทรนด์ทุกกระแสของสังคมโลกปัจจุบันและอนาคตใช่ไม่ใช่นะคะและในเมื่อเราอยู่ในกระแสที่ถูกต้องเราอยู่ในแนวโน้มที่ถูกต้อง มันก็คือเรากำลัง เดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องใช่ไหมคะภาพสุดท้ายได้เลยค่ะท่าน KD ค่ะ นะคะก็คือ นะคะในเมื่อเราอยู่ในกระแส ที่ถูกต้องนะคะกระแสต่างๆ กำลังส่งเสริมศักยภาพส่งเสริมธุรกิจของเรามันเหมือนกับว่าเรา มีแรงส่งนะคะให้เราก้าวหน้าก้าวไกลเติบโตก้าวไปอย่างแข็งแรงมั่นคงและเร็วไว โดยไม่ต้องออกแรงเยอะโดยไม่ต้องลงทุนเยอะโดยที่ไม่ต้องลำบากเยอะ ดีไม่ดีคะ